โอเคครับผมและสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ Stoker นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนเดินเกมhayeateนะครับผมใน rank Con นะครับตอนนี้ผม Con แล้วนะครับผม เกมนี้นะครับกด3มากับพี่นะครับผม ดาวสูงสุดน่าจะอยู่สักประมาณ7-8ดาวนะตอนนี้ผมประมาณ3ดาวนะ2-3ดาวนะ ต้นซีก็ตอนนี้ก็ไม่ตึงนะไม่ตึงสักเท่าไหร่นะก็ได้อยู่นะ เกมนี้จะมาเล่นhayeateนะ เราค่อนข้างที่จะ trade แพ้คาเฟ่นะต้นเกม ถ้าเวล4แล้วมีของสักชิ้นอันนี้ไหวนะถ้าเรา skill 1โดนเขาแบบเต็มๆนะแบบเต็มโดนทุกดอกนะ โอเคแล้วก็ carry นะพยายามอย่าตายเยอะนะต้นเกมพยายามอย่าตายนะ แต่ว่า fight นี้เป็น fight พลาดนะผมเข้าไปเล่นนะ แล้วทีนี้ลูกเมียมานะโอ้โหโดนซีซียับเลยนะ หลบไม่ได้นะโดนคาเฟ่ฟรีนะรอดยาก รอดยากครับผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าอย่าตายต้นเกมนะล่วงละ มาครับเอาใหม่นะเมื่อกี้ warm นะเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามลงมาเล่น3ตัวนะเดี๋ยวฉีฟิกไอ้ผลักไปแล้วนะ ผมไม่สี่นะไฟมังกร จะคิดมาตามก่อนนะเพราะต้นเกมเราพลาดตายนะ carry hayeate นะเป็น carry ที่ค่อนข้างที่จะถ้าเล่นช่ำนี่ก็คือเอายากนะผมบอกเลย ถ้าเจอคนเล่นช่ำๆนี่เอายากนะ แล้วผมเห็นเพื่อน fight นะผมก็เลยวิ่งมาเติมนะ แล้ว fight นี้ฟาเรนล้ำสวยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้อารัมมานะครับผม โอเคเราเก็บนก carry นะพยายาม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่าตายเยอะนะแล้วก็พยายามหาเงินนะตอนนี้เงินผมน้อยนะเพราะผมตายต้นเกมนะแล้วก็เสียทั้งพวก creep เล็กนะ ก็เลยค่อนข้างที่จะจนเลยนะ แต่ถ้า creep เล็กล่างนี่ขึ้นนะเราเอาได้เลยนะ ถ้าป่าเรารวยนะป่าไม่ได้จนก็สามารถเอาได้นะแต่ว่าป่าจนพยายามแท็กกับป่านะ จะดีกว่านะผม
ไม่อยากจะเชื่อ โจมตี
คาเฟ่พยายามเทรดผมนะแต่ผมไม่เทรดนะเพราะว่าของเขาค่อนข้างที่จะมีของเลยนะ แล้วมุมเมื่อกี้เราเล่นยากนะ ตอนนี้นะครับเราเข้าขั้นจนนะเราต้องหาตังค์ก่อนนะ carry นะพยายามไม่ตายนะพยายามรวยตลอดนะพยายามเติม fight เพื่อให้ทันพยายามจ่าย damage ให้ทันนะอย่าพยายามแยกเลนนะครับผมถ้าไม่จำเป็นนะถ้าจังหวะไม่ได้ fight เนี่ยเราสามารถแยกได้นะแต่ว่า สมมติ fight ฝั่งนู้นเรียก fight บ่อยเราห้ามแยกนะบางแต่บางผมเห็น carry หลายหลายคนนะ เมื่อจะ fight นี้ผมโดนจับแล้วเพื่อนฮิวไอ้สวยนะตอนนี้ผมรำสวนนะ โอเคครับผมสวยนะได้มาตัวหนึ่งนะแล้วก็ double เราเลือกได้ตัวหนึ่งนะถือว่าคุ้มนะครับผมเดี๋ยวผมรีเลยนะ
Super creep กำลังถูกส่งออกไป
แรกๆว่าจะรีนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีเฮเลนฮิวให้นะก็เลยไม่รีนะครับผมเพราะว่าถ้ารีบ่อยจะทำให้การเงินเราจนได้นะ
An enemy has been defeated.
ไฟนี้เราค่เกมนี้เราค่อนเล่นง่ายนะเพราะว่าเราละลายอารัมสบายมากนะ แล้วอารัมวิ่งมานะ โอเคอารัมจับแล้วนะรอนะ อารัมมี flick แน่นอนนะถ้าเขาวิ่งอ่ะนะเราเข้าไปรำได้ครับ โอเคได้รำนะ อันนี้ skill หนึ่งผิดทางนะถ้า skill หนึ่งถูกทางเมื่อกี้เราได้ carry นะเราได้ double kill นะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้การเงินเราดีดแล้วนะเราได้มา3ตัวนะค่อนข้างที่จะการเงินดีดแล้วนะ เราก็เล่นยากนะเพราะว่าตอนนี้ roam เราไม่ใช่ตัวชงนะเป็นตัว support นะครับผม ไม่ใช่ตัวชง fight นะก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่นะแต่ว่าก็เล่นได้นะ เพราะเกมนี้เรามี late game เป็นยานะ แล้วฟอร์เรนเกมนี้เล่นดีเล่นดีมากครับผม ฉีมานะฉีผลักแน่นอนนะโอเค เราพยายามอ่าน skill ฝั่งตรงข้ามนะว่าเขาจะทำอะไรกับเรานะ อย่างเมื่อกี้ผมคิดว่าฉียังไงเขาต้องพุ่งมาผลักแน่นอนนะผมก็เลยถอยมาก่อนนะเขาก็ผลักจริงด้วยนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
พยายามไปตายเยอะนะพยายามนกพวกนกหรือ creep เล็กเงี้ยถ้าไม่มีใครเอาอะไรเราสามารถเอาได้นะ มันทำให้การเงินเรารวยมากนะ เดี๋ยวคลิปเสร็จเราก็จะขึ้นไปกลางนะผม ฉีอยู่เลนกลางนะเหมือนกำลังเล่นอยู่นะ โอเคลำจับแล้วนะเราดูอยู่นะ เราอะไรไปลำเห็นไหมครับ skill หนึ่งทีเดียวอารัมแทบตุยนะ ได้นะอันนี้ผมได้นะ โอเคฉีพุ่งเข้ามาจะผลักนะแต่ว่าเขาไม่เล่นนะ เรามีโอกาสได้กลางนะหมีว่าไม่มีคลิปนี่หว่าคลิปเพิ่งมานะ เคยไปรับเลนบนนะตอนนี้คลิปเล็กเกินนะเราก็เอาก่อนนะ จะได้รวยๆเฮงๆนะ ถ้ารวยแล้ว Hayeate จะเป็นตัวที่แทงก็ร้องอ่ะโอเคตอนนี้มันได้ชิ้นโอ้ยอันนี้พลาดนะอันนี้พลาดไม่คิดว่าฉี่เขาจะมาพักนะเฮเลนไม่มีฮิวใหญ่นะเพราะว่าฮิวใหญ่ตรงกลางไปแล้วนะ ก็เลยเสีย2เลยนะตรงนี้เดินพลาดครับผม โอเคมาผมมาลุยกันต่อนะเลนบนโดนหนัก แลกหยานะไม่คุ้มเลย เราเรียกน่าจะได้อยู่หรือเปล่าคงไม่ได้นะ เราลำวิ่งมารับนะผมไม่ได้ โอเคเรารับบนก็พอนะเราคิล่าเข้าฟ้านะ โอเคคิล่าได้ฟ้าไปนะผมไม่เป็นไรนะแล้วก็มาเอาคลิปเล็กนะ อย่าตายนะอย่าฟาร์มเกมนี้ค่อนข้างจะใจร้อนไปหน่อยนะ แต่เกมไม่ทรงอยู่แต่เลนกลางเหมือนมีประเด็นนะ เรากำลังไปเลยไปเลยครับอย่างนี้ฉีผักเล่นแล้วนะเมื่อกี้
Super creep
ฉีผักเล่นละ เมย์เขาเจ็บนะ แต่ตอนนี้เราเสียเยอะนะต้องถอยนะ คาเฟ่ข้างห้าเลย skill หนึ่งไม่โดนเลย
เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
อันนี้เราเสียนะเพราะว่าเมื่อกี้คือเรามาช้านะ ถ้าเรามาเร็วกว่านี้น่าจะได้อยู่นะ ทีมตรงข้ามเอา dark อยู่นะครับผม ตอนนี้เราไม่มี mage นะ เราอยากเราไปเอามังกรด้วยนะก็เลย ก็เหมือนเดิมครับถ้าว่างเราก็หาตังค์นะเก็บคลิปเหมือนเดิมนะ อันนี้เราสามารถเอาแดงเขาได้แล้วนะแต่เราต้องโฟกัสอย่างก่อนนะเพราะอย่างมังกรอยู่เมื่อกี้โอเคเข้าไปลำนะน่าจะได้ ฉี่นะ โอเคผมได้ฉี่สวยนะ เอาแดงครับผม แต่อย่างเขาพุนิตไปนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
เราพยายามอย่าตายเยอะนะแล้วก็พยายามหาตังค์นะผมอย่าเล่นลึกนะอันนี้ดูผมได้นะผมไม่เล่นสุดนะจะเล่นสุดลำก็คือจังหวะที่ฝั่งนู้นเสีย skill ไปเยอะแล้วนะถึงจะลำนะผม นี่เราดูฟาเรนนะ โอเคคิล่าถอยนะเอาฟาเรนไม่ลงนะ คิล่าไอ้ฟาเรนเล่นดีนะครับผมเกมนี้ ต่อไปก่อนต่อไปก่อน ทีมเขาเสีย carry นะเขาคงยังไม่ fight นะเพราะว่าเขาเสีย carry นะผม ตอนนี้ทีมเราอยู่5ครบนะ นี่เหมือนเดิมครับผมบ้างแล้วก็หาตังค์ครับ ตอนนี้ผมรวยมากนะ ตอนนี้สกอร์ผมอยู่ที่4นะผม ฆ่าไป4นะ kill ตาย2นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตอนนี้หยานใส่กับพิล่าอยู่นะผมคิดว่าไม่น่าไหวนะ โอเคโดนตีช่วยอย่างนี้รอดยากครับผมแต่เราก็ไปปิดนะถ้าไปทันนะก็จะปิด ได้ตัวหนึ่งนะ แต่ฝั่งข้ามผิดแล้วนะแต่เขาก็เล่นนะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
โอเคเราละลายนะแต่ว่าเขารอดไปนะไม่เสียสักตัวเลยนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคเราต้องปล่อยนะเพราะว่าโอเคอารัมฟิกเกอร์นะแต่ว่าเขาจับไม่ได้สักตัวนะ ถ้าเขาจับเมื่อกี้ผมเข้าเลยนะเมื่อกี้ ได้ลำฟรีแน่นอนนะ เดี๋ยวเรารับร่างเสร็จแล้วแล้วก็ ตีแดงนะเอาแดงนะเพราะว่า
Destroyed a tower.
แต่ไม่ทันนะผมต้องวิ่งไปรับฟอร์เรนก่อนนะเพราะว่าฟอร์เรนอยู่กลางคนเดียวนะ โอเคฟอร์เรนลำฮะโอเครับจับแล้วนะ ลำเลยครับโอ้โหโดนตีรู้มีหยาจบเลยเมื่อกี้รีบลำไปหน่อยนะโอเคได้ลำครับผมฟอร์เรนไม่ตายด้วยนะถือว่าคุ้มนะ
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a
โอเคได้กลางนะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอเคหยานตายแล้วนะตายคิล่าแล้วนะมันเขาไม่ไหวคิล่าไม่หยานไม่ไหวคิล่าแล้วนะผมถ้าไม่มีกันเวทนะ เราก็ขยันไปบวกนะผมก็ตายตามระเบียบนะ แล้วเรือล่างเก็บคิล่านะ ระวังเดิมว่าโดนย่ำนะทีเดียวเราล่วงเลยนะครับผม เราต้องเช็คดีๆนะ โอเคคิล่าไปกลางแล้ว
กำลังไป
เฮ้ยเหมือนฟอร์เรนจะโดนนะ โอเคเราต้องรับการไปก่อนนะเผื่อเราพ่ายแพ้ไฟนะ โอเคตอนนี้มันเสียฟอร์เรนไปแล้วนะเสียฟอร์เรนเสียหยานนะ ผมแรงอยู่นะครับตอนนี้โอเคผมฟรีนะ คิล่านะลองคิล่าเหยียบนะ โอเคเขาน่าจะเอา dark นะผมเอา dark อยู่แล้วแน่นอนนะเกมนำนะเกมเขาเกมมันทรงนะเกมนี้ไม่เชิงว่าเกมนำเกมตามนะเกมมันทรงนะ แดงขึ้นนะผมเอาแดง เอาทุกอย่างนะที่ทำให้เรารวยนะให้เราของนำฝั่งตรงข้ามนะครับผม
To live again or to die. There is no other option.
ตอนนี้เงินเรานำนะเงินรวยสุดในเกมนะตอนนี้โคตรโคตรรวยนะเราโคตรรวยตอนนี้ เหมือน carry เขาจะดึงนะเขาน่าจะอยู่ L กันนะ
Abyssal Dragon
เพราะว่า carry มันดึงไปมังกรนะระวังนะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้ยจริงครับด้วยผมอารามเดินมาแล้วนะถ้าเขาอยู่พุ่มจุดโอเคเขาจับแล้ว อย่างนี้ไม่สวยนะฉีผักนะแต่ว่ามีล้างนะแล้วมีฮิวนะเลือดไม่ลดเลย โอเคลำได้ลำมาครับหนึ่งตัว ตอนนี้ยังไงได้สองตัวหรือเปล่าได้คิล่าเอ้ยฉีนะพุ่มนะ โอเคครับผมเราได้มาสามตัวนะเกมนี้เอ้ยไฟนี้นะ โอเคโอ้โหได้ห้านะหมดนะโอเคเรากลับมารับกลางนะ
โหดเกิน รวบตัว
เสียงผมมาจากง่วงนิดนึงนะง่วงนอนนะผมตอนนี้เพิ่งเลิกเรียนมานะแล้วก็รีบมาพากคลิปเลยนะ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปวันสองวันแล้วนะครับผมหาคลิปลงก่อนนะ ถึงคนดูไม่ได้ว่าก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ ผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ
Is closer to those who ask for more help.
เดินล่างมันจับไม่ได้นะผม แต่ลำเดินออกมาจะจับนะโอเคเขาจับผมนะแต่มีฮิวนะเพื่อนเขาซ้อนไม่ทันนะโอเคเราหลบได้เราก็เจ็บนะ เราน่าจะถอยนะเพราะผมเจ็บนะ ได้เรามาตัวหนึ่งนะเราไม่เสียสักตัวนะผมเราเสียแค่ เราไม่เสียอะไรเลยนะ เขาเสียลำนะอย่างนี้ แนะนำนะผมว่าถ้าเรามีได้ของทุกชิ้นแล้วพยายามเซตเกิดเซตเคียวไว้สับนะผม เกมนี้ผมต้องเซตแข็งนะเซตแข็งเอ้ย เซตแข็งแล้วเซตเคียวนะผมโอเคผมตอนนี้ผมลองเซตแข็งเซตเคียวนะหาเงินสับของนะ เหมือนคิล่าจะหลุดนะ ฉี่มันค่อยมาผลักเล่นนะผมรับกลางอยู่นะ ผมมาซ้อนอยู่นะครับผมไม่รู้ทันหรือเปล่านะไม่น่าทันนะ โอเคอย่างนี้เล่นได้นะ โอ้โหรู้มีอย่างตีสวยนะ กูมันจะตายมันจะตาย โอ้เมื่อกี้ลูเมียตีสวยจัดนะถ้าลูเมียไม่ตีนะเมื่อกี้ผมบอกเลย โดนลำสามเมื่อกี้ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่า เกมนี้ค่อนข้างที่จะตึงนะทรงๆเลยมันเป็นแรงคอนต้นซีนะก็จะตึงๆนิดนึง ถ้าป่าเล่นดีกว่านี้ก็อาจจะจบเร็วกว่านี้นะแต่เกมนี้ป่าเราเสียเยอะนะเราเป็นตัวเลทนะ โอเคเรามีตัวคัดนะโอเคเราได้ก้อนนะผม อย่างนี้เราเล่นได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉี่เข้ามาผลักนะ ลำจับแล้วนะโอเคเราลำได้นะ โอเคเราลำสามนะโอ้โหสวยจัดนะ ไฟนี้ได้มาสองโคตรคุ้มนะอย่างนี้จบเกม อย่างนี้เอ็นเกมครับผม จะเหลืออะไรครับ
โจมตี
เฮ้ยอันนี้พลาดนะอันนี้พลาดเพราะว่าผมไม่ได้เห็นคิล่านะ เสียเกิดเลยนะแต่ว่าเราก็สับเคียวมาไว้นะเฮ้ยสับแข็งมาไว้นะสับเคียวบ้าเลยโอ้ฟอร์เรนเข้าไปลำในป้อมนะ โคตรโหด offlane ผมโคตรตึงอะเกมนี้ผมบอกเลย offlane ผมโคตรมา อย่างนี้จบนะ โอเครอเอาคนปึ๊บเอาไม่ได้ก็ <laughs> จบแล้วนะ เกมนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะไม่ได้สอนเล่นละเอียดขนาดนั้นนะทุกคนก็น่าจะเคยเล่นอยู่แล้วครับhayeateแค่ reflex ไวก็พอนะแค่ตอบสนองเร็วก็พอนะ พยายามคิดว่าเขาจะ skill อะไรใส่เรานะตัวนั้นๆนะอย่างเช่นแบบเมื่อกี้อย่างฉี่นะว่าจะ skill อะไรใส่เราเราก็คิดแล้วก็หลบให้ทันนะ เกมนี้ก็เป็น con ต้นๆนะก็ไม่ตึงมากนะโอเค con 2ดาวนะผม โอเคผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ